สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เฟิร์นมีทริคดีๆในการทำข้อสอบ Toeic นะคะ มองเห็นโจทย์ปุ๊บ ตอบได้ปั๊บภายในหนึ่งนาทีเท่านั้นนะคะ เป็นข้อสอบ Toeic Reading Test นะคะ คลิปนี้จะฝึกทำในส่วนของ Parts of Speech ค่ะ เป็นหน้าที่ของคำนะคะ จะเป็นข้อไหนนั้นไปดูกันได้เลยค่ะ
และเฟิร์นได้เป็นโจทย์ข้อนี้นะคะ Studies show that the average audience forms is dot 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 of the speaker within the first few seconds of the presentation. ทุกคนเห็น is ไหมคะ ทำหน้าที่เป็น pronouns นะคะ แบบนี้เราจะตามหลังด้วย noun ทันทีค่ะ เพราะ pronouns นะคะ จะต้องการคำนามมาขยายนะคะสำหรับ choice นะคะ ถ้าเราไม่รู้ความหมาย แต่เราสามารถสังเกตได้จาก suffix นะคะ ที่อยู่ด้านหลังได้ค่ะ ข้อ A นะคะ impress นะคะทำหน้าที่เป็นกริยาค่ะ ข้อ B impressive นะคะ เป็น adjective ข้อ C ค่ะ impressively เป็น adverb นะคะ ส่วนข้อ D ค่ะ impressions เป็นคำนามนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้คือข้อ D นั่นเองค่ะ impression นะคะ ที่หมายถึงความประทับใจแล้วก็เป็นภาพลักษณ์นะคะ ความหมายของโจทย์นี้นะคะนะคะ คืองานวิจัยแสดงว่าผู้ฟังทั่วไปจะสร้างความประทับใจแรกต่อผู้พูดได้ภายในไม่กี่วินาทีแรกของการนำเสนอสำหรับข้อต่อไปนะคะ ก็จะมีโจทย์คล้ายแบบนี้กันอีกข้อโดยเราทวนกันดีกว่าค่ะ ว่าทุกคนเข้าใจตรงกันหรือเปล่า หรือถ้าอย่างนั้นเราไปทำข้อต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะสำหรับข้อ สอง นะคะเฟิร์นได้เป็นโจทย์นี้ค่ะ Cranford Culinary Academy offers thirty-five different classes for dot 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 chefs ทุกคนสังเกตที่ for ไหมคะ ซึ่งทำหน้าที่เป็น preposition และ chefs ทำหน้าที่เป็นคำนามค่ะ ทริคการดูก็คือ preposition นะคะ จะบวกคำนาม แต่ข้อนี้เราจะต้องหาคำที่มาขยายคำว่า chefs จะต้องขยายด้วย adjective เพราะ adjective วางหน้า noun ขยาย noun ค่ะ เรามาดู choice กันดีกว่า ข้อไหนเป็น adjective กันบ้างนะคะ ข้อ A ค่ะ aspires เป็นคำกริยานะคะ ข้อ B ค่ะ aspirations เป็นคำนามนะคะ ข้อนี้ ส่วนข้อ C นะคะ aspiring ข้อนี้เป็น adjective นะคะ ส่วนข้อ D ค่ะ to expire ข้อนี้เป็น verb infinitive นะคะคำตอบที่ถูกต้องก็คือ aspiring ความหมายของข้อนี้นะคะคือ สถาบันการอาหารของ Cranford นะคะ เปิดสอน สามสิบห้า หลักสูตร หลักสูตรสำหรับเชฟนะคะ ที่ใฝ่ฝันจะเป็นเชฟมืออาชีพ เป็นยังไงกันบ้างนะคะทุกคนทั้งสองข้อไม่ยากเลยใช่ไหมคะ แค่เราต้องดูหน้าที่ของคำเป็น และสามารถตัด choice และเลือกคำตอบได้เลยจำไว้นะคะว่าเวลาเจอโครงสร้างแบบนี้ให้สังเกตว่าโจทย์ต้องการคำนามหรือคำกริยาคำขยาย จะช่วยให้หาคำตอบได้ง่ายขึ้นค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่กำลังจะสอบ TOEIC นะคะ